ซินเจียยู่อี่มีหนี้รีบใช้นะครับผมขอให้ได้อั่งเปาเป็นร้อยเป็นพันเฮงเฮงเฮงกันทั่วหน้านะครับผม
เดี๋ยวชาคริตประวัติการดู TikTok ของมึงเนี่ยทำไมมีแต่สาวๆใส่กี่เพ้าแล้วเต้นเพลงไอ้ที่นี่ปุ๋ยอาหลานเต็มไปหมดเลยวะโอ้
อ๋อก็ให้เข้าถึงบรรยากาศตรุษจีนไงก็อยากเข้าถึง feel อะไรประมาณนั้น <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่ค่อนข้างเข้ากันกับตรุษจีนนะครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมเตรียมตัวไป
เดี๋ยวก่อน Why am here I เกี่ยวไอ้ย่างกับตรุษจีน
เอานาสตีฟนายเข้ากับตรุษจีนที่สุดแล้วช่วยๆหน่อยนะสตีฟ
Bro, I'm so confused. I สับสนเป็นจำนวนมาก Why am here เกี่ยวอีหยังกับตรุษจีน
เอานะสตีฟช่องนี้ใครปกติที่ไหนอะ
So ทำไม I ต้องทำ I living in พัทยา I have ความสุข so much.
เอานะสตีฟช่วยหน่อยคลิปตรุษจีนจ้าง
โอเคดิว
20 สงสัยร้อนตัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ chapter ซินเจียยู่อี่ Happy so much.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนพิพากาบตรุษจีนแต่งบายจ่างู
If you want to top up the game, this is the Clever Pay Wizard page. It's convenient, fast, and safe because it only use Open ID. Just click on the link below. It's 100% cheaper.
เดี๋ยวสตีฟพูดไทยไม่ชัดแต่ทำไมพูดอังกฤษมึงเป็นสำเนียงไทยชัดแจ๋วเลยวะ
อย่าลืมใส่โค้ดด้านล่างของคลิปนี้ลดไปเลยอีก 1% เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องเจยุยเติมเกม
ล่าสุดดีเจยุ้ยซื้อฝรั่งกูไปแล้วเว้ย
I ละงง so much I เกี่ยวอะยังกับตรุษจีน
เอาหน้าประเทศไทยก็แบบนี้แหละสตีฟ
โอ้พูดถึงเมืองไทยและ I คิดถึงวันแรก
โอ้วันแรกที่มาถึงเมืองไทยเป็นไงบ้างสตีฟ
I ลงจากเครื่องบินมา ต่อรถโดยสารจนถึงรัชดา
อ่าฮะ
I have เพื่อนที่เป็นคนไทย มันบอกว่าถ้า I ก้าวลงจากรถแล้วเหยียบดินที่เป็นของคนไทย ให้กล่าวทักทายคนไทยด้วยกำลังสุดเสียง
โอ้ยคำทักทายของคนไทยสี่พยางค์ง่ายๆ
ย่าสี่พยางค์ I ก้าวลงจากรถตะโกนสุดเสียง
ว่า
คารีอยู่ได้
ไอ้
คนไทยทั้งซอยหันมอง I คนเดียว
เดี๋ยวใครสอนคำนี้ให้มึงดิเพื่อน
ก็เพื่อนตัวดีของ I นั่นแหละ มันแกล้ง I บอกสี่พยางค์มันต้องเป็นสวัสดีครับใช่ไหมโอ้ คนหันมอง I หัวเราะทั้งซอย
มึงเลิกคบไปเพื่อนคนนี้เลยนะเชื่อใจไม่ได้
แต่ I ยอมรับตรงๆเลย คนไทยนี่เก่งมาก
เก่งยังไงวะสตีฟ
มันมีครั้งหนึ่ง have a one day I go to buy something in seven at the ตี 3 ตี 4
ไปสะดึกเลย
ผู้หญิงไทยนี่เก่งมากๆ มีแต่หัวกับสายไม่มีตัวอยู่ได้ยังไง
เฮ้ย
Is this amazing, bro?
เดี๋ยว
Oh, so amazing.
สตีฟที่มึงเจอไม่ใช่คนแล้วเพื่อน
I เคยได้ยินว่าคนไทยเป็นคนง่ายๆ กินอะไรก็ได้ แต่ I ไม่นึกว่าผู้หญิงที่มีแต่หัวกับไส้คนนั้นจะกินขี้
เดี๋ยวสตีฟนั่นไม่ใช่คนเพื่อนติ๊บ
I เคยได้ยิน That's bad news ว่าที่ประเทศไทยมีหมาจรกับแมวจรจัดนี่เยอะมาก
หมาจรกับแมวจรเยอะแล้วไงวะ
I feeling สงสาร I สงสารมากกับแมว
อ๋อสงสารแมวจรหมาจร
Yeah I hear something ว่าหมาจรกับแมวจรจะอยู่ที่ตลาดเยอะ
หมาจรจัดแมวจรจัดอยู่ตลาดมันเยอะ
I คิดจะเอา food ไปให้หมาจรกับแมวจร
ก็คือจะเอาอาหารไปให้หมาจรจัดกับแมวจรจัด
I go to ตลาด I can see หมา or แมวสักตัว ไม่เห็นเลยสักตัว
อ้าวได้ไงวะตลาดนั้นไม่มีหมาจรแมวจรสักตัวเลยเหรอ
มีแต่หมูมีแต่หมูนอนเต็มไปหมด
อ๋อ
คนไทยนี่แปลกเลี้ยงหมูที่ตลาด
อ๋อ เดี๋ยวสตีฟนั่นแหละหมาจรแมวจรแค่แถวนั้นอาหารสมบูรณ์ไปหน่อยเลยเป็นหมาจรแมวจรผู้ผอมโซ
และนี่ก็ไม่รู้ทำไมนะว่าแถวแถวตลาดนี่หมาจรแมวจรนี่อ้วนท้วมกันทุกตัวเลย
มีครั้งหนึ่ง I ไปที่บ้านของเมีย ไปเจอพ่อตา
เอาดิสตีฟมีเมียแล้วเหรอเพื่อน
I saw พ่อตานั่งอยู่ I ไม่รู้ว่าพ่อตากำลังทำไร ก็เลยถามพ่อตา What are you doing?
แล้วพ่อตาตอบว่า
แกกำลังจะทำหมกฮวก
อ๋อกำลังจะทำหมกฮวกลูกออส
I เลยถามพ่อตาอีกรอบ What are you doing?
พ่อตาตอบกลับไปว่า
โอ้สตีฟพ่อกำลังใส่ขี้
ฮะ
Yeah I ได้ยินดังนั้น What you จะใส่ขี้ไม่ได้ ถ้า you ใส่ขี้ I ไม่กิน
แล้วพ่อตาตอบกลับไปว่า
โอ้บักลูกเขยปึก ถ้ามึงไม่ใส่ขี้กูก็ไม่กินเหมือนกัน
โอ้ยจมูกปึกกะลืนเอ้ยคำว่าใส่ขี้ของภาษาอีสานนี่หมายถึงเอาขี้ออกนะครับผมเมื่อจับปลามาได้จับลูกอ๊อดมาได้เนี่ยเขาต้องใส่ขี้ก็คือเอาขี้ออกไหมสู
ก็ I don't know I ไม่รู้ไงตอนนั้นซัดกับพ่อตาไป3-4หมัด
โอ้บ้านนี้มันนักเลงเว้ย
หลังจากที่ I ต่อยกับพ่อตาเสร็จ I ไปแถวแถวเถียงนาน้อย I saw พวกวัยรุ่นนั่งกินน้ำกัน
อ๋อก็คือไปแถวเถียงนาน้อยเจอวัยรุ่นนั่งกินน้ำกันอยู่น้ำอะไรอ่ะ
Just water มันน้ำเปล่านี่แหละสีใสๆแต่ I งงวัยรุ่นกินกันน้อยน้อย
อ๋อกำลังจะบอกว่าคนไทยกินน้ำน้อย
Yeah I walk closer I เดินเข้าไปหาแล้วบอกว่า นี่ กินน้ำน้อยไม่ดีต่อสุขภาพ จะกินก็กินเยอะๆเลย I ซัดไป2 ขวด
น้ำเปล่า
Yes ma'am เหล่าก้าว
อ้าว
หนทองบวับ
เกิดอะไรต่อหลังจากนั้นวะน่ะ
I'm so drunk เมาจะจัด เดินตกซาผู้ใหญ่ลี่
โอ้
กูภัยพากันมาเอา I ขึ้น
ดีนะที่มึงยังรอดเนี่ยสเต็ป
But แต่เมืองไทยเรื่องดีๆก็เยอะ เรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่มนี่แทบจะฟรี
อ๋อคนไทยใจดีแหละ
วันนั้น I ไปวิ่ง
อ่าฮะวิ่งจ็อกกิ้ง
จ็อกกิ้งสักพัก I เหนื่อย but ยังมีความโชคดี I มองไปเห็น the big tree ต้นไม้ใหญ่
อ๋อวิ่งไปสักพักเหนื่อยแต่โชคยังดีที่เห็นต้นไม้ใหญ่ไงต่อ
คนไทยนี่ใจดีมากแถมมีศิลปะอีกด้วยเอาผ้าหลากสีมามัดต้นไม้แล้วยังมีของกินน้ำดื่มเพียบ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวสตีฟ
I'm so happy I just drink น้ำแดง I กินน้ำแดงไป2
เฮ้ย
ขวด
โอ้ชิปเป้งแล้วสตีฟ
But I don't know I ไม่เข้าใจจริงๆว่าเจ้าของรู้ได้ยังไงว่า I เอาไปตาม
วัด
I ถึงห้องตอนตี 3ตี4 มายืนอยู่หัวเตียงเลยโบกมือยิ้มให้
เฮ้ยเดี๋ยว สตีฟ
I โอ้ Thailand Smile Land
ไม่สตีฟนั่นไม่ใช่สยามเมืองยิ้มนั่นมันผีสตีฟ
กูว่าไอ้สตีฟที่ควรไปออกรายการ The Ghost ได้แล้วนะเนี่ย
ตามที่ I ศึกษาข้อมูล
ว่า
มีแต่คนบอกว่าเอเชียนี่เป็นคนตัวเล็ก
ใช่
คนไทยนี่ค่อนข้างที่จะตัวเล็ก but I ไม่เชื่อ
ฮะเอาไม่เชื่อได้ไงวะ
ใครบอกคนไทยตัวเล็ก I ไม่เชื่อ ตั้งแต่ I เกิดมาไม่เคยเห็นใครตัวใหญ่เท่านี้เลย คนไทยนี่ใหญ่จริง
ฮะคนไทยใหญ่ด้วยเหรอวะเอาใหญ่ขนาดไหนอะ
ตัวใหญ่มาก
ฮะ
ที่ I เห็นสูงพอๆกับต้นตาลมือใหญ่ไปนิดและปากเล็กไปหน่อย
เอ้ยเดี๋ ยวสตีฟคนไทยอะใช่แต่ไม่น่าจะใช่คนว่ะสตีฟ
ปกติฟังสดหรือย้อนหลังคะ
But in Thailand ก็มีเรื่องน่ากลัวอยู่เหมือนกัน
โอ้สตีฟมีเรื่องอะไรให้มึงกลัวอีกวะ
มีวันหนึ่ง I ไป sleep ไปนอนเฝ้าเถียงให้พ่อตา
อ๋อก็คือไปนอนเฝ้านาให้พ่อตาไงต่อ
มีผู้หญิงแค่หน้าเหี่ยวๆผมขาวๆตัวเล็กๆน่ากลัว
เอาแล้วไงสตีฟกลัวแล้วไงต่อวะเพื่อน
I เลยตะโกนถาม Who are you เจ้าเป็นไผ
แล้วคนแก่คนนั้นตอบกลับมาว่า
โอ้ยบักพึกกูเมียมึงไงบักสตีฟโอ้สรุปนั่นเมียสตีฟเอง
อ้าว
I'm sorry
อันนี้มึงจำเมียตัวเองไม่ได้เหรอวะเนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนมันก็ยังมีเรื่องน่ากลัวกว่านั้นอยู่
ไหนเหล่าสิ
มีคืนหนึ่ง I go sleep นอนเฝ้าเถียงให้พ่อตา
นอนเฝ้าเถียงนาอีกแล้วไงต่อ
มีผู้หญิงแค่หัวขาวๆหน้าเหี่ยวๆไม่
เอาแล้วไงเมียมึงอีกรอบเหรอ
คราวนี้ไม่ใช่เมีย I หน้าตาน่ากลัวกว่าเมีย I
เอาแล้วสิเจอของจริงแล้วมึงไงต่อ
I เลยตะโกนถาม Who are you เจ้าเป็นไผ
เขาตอบกลับมาว่า
มึงหูจักปอบไหม
มึงรู้จักปอบไหมเอาแล้วเจอปอบไงต่อว่าสตีฟ
ตอนนั้นฉันสับสนมาก I so confused I ตอบไปว่า
เอาแล้ว ว่า
Yes I know pop I รู้จัก pop but I like หมอลำ
ฮะ
I ไม่ชอบเพลงป๊อป I like หมอลำ
เดี๋
I ฟังไม่ห้าง
ยวสตีฟโอ้
I มาอยู่ไทยแลนด์เป็นจำนวนมาก I ไม่ชอบเพลงป๊อปเลย I ชอบแม่ฮ้าง This หมอลำหมอลำ is the best
สตีฟมันคนละปอบลูกอันนั้นมันคือปอบที่เป็นผีส่วนเพลงป๊อปมันต่างหากหนึ่งโอ้ยแล้วยังไงต่อวะ
ยายแก่คนนั้นควักบุหรี่ออกมาดูดเดินหันหลังหนี I ไปเลย
โอ้โหสตีฟมึงทำได้ไงวะน่ะทำปอบเครียดดูดบุหรี่แล้วเดินหนีได้น่ะ
ปอบบอกกูเซ็งจัดเลยอ่ะ
มีครั้งหนึ่ง I เข้าป่าลึกไปพร้อมกับพ่อตา
เอาอีกแล้วสองพ่อตาลูกเขยไม่มีเรื่องดีสักลูกอะไหนต่อ
I ต้องนั่งห้าง ก็คือไปขัดห้างนั่งบนต้นไม้นอนบนต้นไม้พ่อตาบอกว่าบนพื้นมันอันตรายก็เลยไปนอนบนต้นไม้
ไงต่อ
Father I บอก I ว่าที่ป่านี้มันมี tiger สมิง
อ๋อเสือสมิงที่มันสามารถแปลงร่างเป็นคนได้อ๋อไงต่อ
พ่อตาบอกว่าห้ามลงจากห้างมีใครมาเรียกก็ไม่ต้องตอบไม่ต้องทักและห้ามลงจากห้างเด็ดขาด
มันอันตรายเป็นเสือสมิงล่อลงไปฆ่า
พอ I ขึ้นไปบนห้าง I เห็นผู้ชายแก่ๆอยู่ด้านล่างห้าง
เอาละสิมึงเสือสมิง
Yeah I คิดได้ I ไม่รอช้าซัดลูกซองเข้าไปหมดแม็ก
ตายชั่วเสือสมิง
พ่อตา I เองพ่อตา
อ้าว
I ยังไม่ได้ขึ้นห้าง
เอาเจริญแล้วล่ะมึง
แต่พ่อตา I ยังไม่ตายเจ็บเล็กน้อย I เลยพาพ่อตาขึ้นห้างมา
อ๋อดีแล้วที่มึงเจ็บเล็กน้อยได้ไงวะแล้วลูกซองเป่าหมดแม็กขนาดนั้น
ผ่านมาประมาณถึงตี 3 I เจอผู้หญิงแก่ๆหัวงอกๆตัวเล็กๆน่ากลัว
เอาแล้วมึงอีปอบดูดบุหรี่หรือเปล่าวะเนี่ย
I ง้างลูกซองสาดไปเต็มแม็ก
เสือสมิง
เมียกูเองมันเห็น
อ้าว
I กดใจใน story ผู้หญิงมันจะมาเคลียร์
โอ้โหสภาพตายไหมนะ
Oh my god I กดเข้าหัวทุกนัดเลย
โอ้โหกดเข้าหัวทุกนัด
เรียบร้อยตายแง่แซะ
บาดเจ็บเล็กน้อย
เอาละเมียมึงน่ากลัวกว่าอีปอบดูดบุหรี่กับเสือสมิงรวมกันซะอีกกลับบ้านไปไม่รอดแน่สตีฟ
Yes I คิดได้ดังนั้นกลับบ้านไป I ไม่รอดแน่ๆ I ตัดสินใจกระโดดลงจากห้าง
ยังไงต่อ
เมียวิ่งตาม I มาติดๆสักพัก I วิ่งไปเจอเสือสมิง
เอาละสิมึงยังไงต่อ
เสือสมิงกระโดดขึ้นหลัง I วิ่งหนีเมีย I
โอ้โหเสือสมิงยังวิ่ง
ดีที่ I กับเสือสมิงรอดมาได้นั่งกินเหล้ายอมใจกันพักหนึ่งก่อนที่จะแลก LINE ID โทรเฟซกันทุกวันเลย
เสือสมิงไฮเทคซะด้วย
และ I ก็ยังมีเอ้ยเดี๋ยว Wait a minute Oh I'm lose I แพ้แพ้ได้ไงกูจำไม่ได้เลยว่ากูเล่นเกม
เอาที่มึงสบายใจเลยเพื่อนเอ้ย
ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่ดูคลิปนี้จบคือโคตร <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับเกมเลย <laughs> ทำไมช่องเราปัญญาอ่อนได้ขนาดนี้วะเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้จ่างูนะครับผม หากมีคำพูดหรือวาจาใดที่มันผิดพลาดไปก็กราบขออภัยด้วยนะครับผม เจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอให้มีแต่เรื่องเฮงๆ เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ รักษาสุขภาพร่างกายกันด้วย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย <laughs> คลิปบ้าอะไรวะเนี่ย